สวัสดีครับพี่ ผมมาสมัครเรียนซ่อมนาฬิกาครับพี่
โอเค เชิญนั่งก่อนครับผม ทำไมถึงอยากเรียนซ่อมนาฬิกาครับ เอ้ย แล้วก่อนหน้านี้ทำอะไรมาก่อนนะ ก่อนหน้านี้ทำอะไรมาก่อน ตอนนี้ทำอาชีพอะไรฮะ
อ๋อ ตอนนี้ผมขับแก๊ปครับ แต่ตอนนี้ช่วงนี้ มันเงียบอะพี่ ผมก็เลย อยากหาวิชาชีพอะฮะ มาเรียนซ่อมนาฬิกา
แล้วจะเรียนซ่อมนาฬิกาไปทำไม
เมื่อวานนี้พี่นาฬิกาผมพังอะผมว่าไปให้ช่างเขาดูเว้ย นะแม่งซ่อมให้ผมไม่ถึง10 นาทีเลยพี่ แต่ปุ๊บเขาเอามาให้ผมดู เขาบอกว่า ผมก็เลยถามเขาว่าซ่อมเท่าไหร่ เขาบอกว่า3,500รั่วเลย นาฬิกาซ่อม3,500แต่ก็โอเคอะผมก็ต้องนี่ผมก็คิดว่า อาชีพช่างนาฬิกานี่ก็รายได้ดีเหมือนกันครับผมก็เลย เอ้ยลองมาหาความรู้ มาลองศึกษามาเรียนดูดีกว่าเผื่อผมจะเอาไปประกอบวิชาชีพได้ แต่ตอนนี้ผมก็ แย่ๆเหมือนกันเพราะแก๊ปก็อะไรมันก็วิ่งไม่ค่อยดีแล้วฮะ เงียบฝนก็ตก นี่ยังเปียกเลยเนี่ย
คุณมาถูกที่แล้ว ไป เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน เชิญนั่งก่อนครับ
ครับ
ถามเลย อัตราเข้าเรียนเป็นยังไง
พี่สวัสดีครับ ผมอยากมาสมัครเรียนนะครับ Modify ครับ เรียนซ่อมนาฬิกาค่าเรียนนี่ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
นักเรียนถามค่าเรียนใช่ไหมคะ ค่าเรียนของเรานะคะ อยู่ที่ 9,900 บาท เฉลี่ยตกชั่วโมงละ 36 ชั่วโมง ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 275 บาทต่อชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวนักเรียนก็เชิญเข้าไปดูด้านในได้เลยค่ะ อาจารย์มีอาจารย์ด้านในอยู่ ลุกค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ ไปสิคะ ไปสิคะ
หอห้องเรียนอยู่ทางโน้นเหรอครับ
รู้ไหม ทำไมถึงต้องมาเรียนที่นี่
ไม่รู้ครับ
ถ้าอยากรู้ เต้นเข้ามาดูข้างใน เพราะที่ Modify Watch อุปกรณ์และเครื่องมือในการสอนและในการซ่อมครบครัน เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการ เรียนซ่อมนาฬิกานะครับ ก็จะมี เริ่มต้นที่พวงมาลัย อันนี้เป็นพวงมาลัย power ใช้หมุน เพิ่มพลังงานในการบิดเปิดฝาหลังนาฬิกา ถ้านาฬิกาที่ใช้ไปนานๆ ซีลยางเสื่อมสภาพ ฝาหลังจะเปิดไม่ค่อยออกจากเครื่องอุปกรณ์ถอดอุปกรณ์ทั่วไป เรามีพวงมาลัยให้ใช้ ส่วนเครื่องต่อไปเป็นเครื่องทดสอบ การเดินของนาฬิกาว่าเดินได้เร็วขนาดไหน เดินช้าเดินเร็วอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราจะใช้เครื่องนี้ในการเป็นเครื่องทดสอบนาฬิกา หรือที่เรียกกันว่า วิชี่ ไวเทสนาฬิกานะครับ แต่ละรุ่นก็จะมีความถี่ที่แตกต่างกันไป ประมาณนี้ มาดูกันต่อครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์ล้างนาฬิกา ที่เรียกว่าเอลมา ตัวนี้จะเป็นระบบอัลตราโซนิก เพื่อใช้ในการกระเทาะพวกเศษสนิมต่างๆนะครับ ให้ออก จะเป็นคลื่นเสียงอัลตราโซนิกนะฮะของเอลมาน้ำยา ตัวนี้แพงด้วยนะ เป็นตะแกรง อุปกรณ์เราจะใช้อุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานนะ มาตรฐานระดับสากลนะฮะเอลมา ตอนนี้มีน้ำยาเอลมาล้างนาฬิกา ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องล้างนาฬิกา แบบมอเตอร์หมุนนะครับ ก็จะมี3น้ำยา เดี๋ยวตอนมาเรียนก็จะมาอธิบายรายละเอียดอีกทีหนึ่ง อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ อัดฝาหลังนาฬิกาคันโยก เมื่อเราซ่อมเสร็จก็จะมีอุปกรณ์คันโยก ก็จะมี โต๊ะนาฬิกา โต๊ะในการซ่อมสำหรับช่างนาฬิกาที่ได้มาตรฐาน มีลิ้นชัก มีที่วางแขน มีเก้าอี้นั่งที่ได้ระดับ พอดีในการซ่อม ซึ่งปรับระดับได้ทุกตัวนะครับ โต๊ะเราได้มาตรฐานหมด ยี่ห้อฮาฟเล่ด้วย เขาไม่เป็นสปอนเซอร์เราแต่ว่า อยากให้รู้ว่าได้มาตรฐานในการซ่อม โอเค แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง วัด circuit ถ่าน วัดพลังงานถ่าน วัดคอย ปรับได้นะครับ วัดไฟ เราจะเป็นเครื่องกระตุ้นถ่าน หรือจะดูดแม่เหล็กก็ดูดได้ด้วยในเครื่องนี้เครื่องเดียว มาดูที่ shelf วางของ shelf วางของเราจะมีอุปกรณ์ซ่อม เพิ่มเติมขึ้นมา เช่น หัวเปิดแพม หัวเปิดพันลาย ทุกไซส์ แล้วก็ที่เปิดฝาหลังโรเล็กซ์แบบมาตรฐานเบอร์ยัน มาตรฐานระดับโลกเลยนะครับ เครื่องมือชิ้นนี้ อุปกรณ์ต่อไปเป็นเครื่องเปิด ถอด bezel โรเล็กขอบนาฬิกาอะไรพวกนี้ใช้กับ โรเล็กอะไรอย่างเงี้ยได้ จะมีอีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นตัวถอด ขอบ bezel ของโรเล็กซ์ เราใช้มาตรฐานสวิตหมดเลยนะครับ เป็นเครื่องมือที่ ผลิตด้วยเครื่องจาก CNC นะฮะ ได้ balance ทุกด้าน เครื่องมือเราอย่างดี มาตรฐานโลก ซึ่งบางที่อาจจะไม่มีแต่ว่า เอ้ย อันนี้จะเป็นตัวถอด เขาเรียกว่าอะไรวะ เม็ดทับทิม อันนี้จะเป็นตัวถอดเม็ดทับทิมนะครับ ใช้คู่กับตัวนี้นะครับบีบอัดเม็ดทับทิม ก็จะมีขนาดต่างๆนะฮะเราก็ใช้อุปกรณ์หมดเลยน้ำมันเราก็ใช้น้ำมันอย่างดีเลยนะฮะ น้ำมันในการหยอดจากนาฬิกา มาตรฐานเหมือนกัน ทุกอย่างเป็นของคุณภาพหมดเลยไม่ด้อยกว่าศูนย์บริการที่อื่นเลยนะ อุปกรณ์ในการซ่อมและในการสอนของเรา ทั้งไขควงแล้วก็ชุดเครื่องมือทุกอย่างเรามีให้พร้อมทุกอย่างเลยครับขาดเหลืออะไรบอกได้เลยนะ มีทุกอย่างพร้อมหมดอุปกรณ์เครื่องมือแต่ละโต๊ะแล้วก็มีโต๊ะให้เพียงพอสำหรับนักเรียนมาสอนมาเรียนซ่อมนาฬิกา ถึงชุดละห้าคนเลยนะครับ5-6 โต๊ะแล้ว ภายภาคหน้าอาจจะมีเยอะกว่านี้ด้วย
9,900 บาทใช่ไหม
อ่าฮะ
ถ้าผมสมัครเรียนนี่9,900 บาทนี่คือแล้วผมต้องเตรียมตัวอะไรมาบ้างอะพี่ ต้องมีอะไรมาไหมอุปกรณ์อะไรมาไหม
โปรโมชั่น 9,900 บาทนะครับเป็นคอร์สพื้นฐานที่ไม่จำเป็นต้องเตรียมอะไรมาเลยอุปกรณ์เครื่องมือเรามีให้ครบหมดทุกอย่างเลยนะครับ เลี้ยงอาหารกลางวัน2มื้อนะครับ เตรียมแค่ใจมาอย่างเดียวพอแล้วก็มาเรียนกันได้เลย